สัตว์โลกน่ารู้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันโซล่าเทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์ ออกเดินทางรอบโลกเพื่อคัดเลือกสุดยอดสัตว์ไปกับรายการสัตว์โลกน่ารู้ วันนี้เราจะไปพบสัตว์สุดยอดนักเลียนแบบหินกันค่ะ
ช้าก่อนอ๋อหินเหรอ เธอหมายถึงว่าหินก้อนเล็กๆที่เราเจอทุกวันใช่หรือเปล่าฮะ
ใช่แล้วล่ะ
คือมีคนบอกฉันว่าหัวแข็งเหมือนหินเนี่ยมันดีหรือเปล่าล่ะฮะ
ฉันว่ามันไม่ใช่คำชมหรอกนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปบริเวณเนินเขาของประเทศญี่ปุ่น เขาว่ากันว่าสลาแมนเดอร์ยักษ์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นหน้าตาเหมือนหินเลย
โอ้ยซาลาแมนเดอร์ยักษ์เหรอ แต่ฉันว่าสุดยอดมากกว่านะตัวฉันเนี่ย มาดูกันแล้วกันว่าฉันจะหัวแข็งแค่ไหน
มันเกี่ยวกับว่าใครจะหน้าตาเหมือนหินมากกว่ากันต่างหากวันเดโล
โอ้นี่นะเหรอ เนินเขาที่ว่า แล้วคุณซาลาแมนเดอร์ยักษ์อยู่ที่ไหนล่ะครับ
มองมาที่ไหนเล่าหนุ่มน้อย ไม่เห็นฉันเหรอฉันอยู่นี่ไง
ไหนอะ
อยู่ในน้ำนี่เอง เข้ามาหาฉันใกล้ๆส
ไหนอะไหนไหน
ิ นี่ไงนี่ไง ฉันอยู่นี่เจ้าหนุ่ม มองเห็นหรือยังล่ะฮะ
เออ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ โอ้โอ้หินพูดได้
ฉันสามารถจะพลางตัวเป็นหินได้ ฉันนี่แหละสุดยอดนักเลียนแบบหินประจำวันนี้เลยทีเดียว เด็กโง่เอ้ยพนันว่าเธอคงคิดว่าฉันเป็นหินใช่ไหม มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย มองลงมาแบบนี้สิ ลองหาฉันดู ฉันอยู่นี่ไง ฉันมักจะนั่งเฉยๆ แล้วก็อาศัยอยู่อย่างหิน ฉันไม่ค่อยจะเคลื่อนไหวมากนัก ฉันจึงไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ พอถึงเวลากินอาหาร ฉันจะพลางตัวเป็นหิน และคอยเวลาเหยื่อเข้ามาใกล้ ฉันจะอ้าปากแล้วก็คว้ามับทันที ง่ำทำให้เธอตกใจใช่ไหม พวกเราเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของญี่ปุ่น ฉันไม่ต้องกังวลอะไรเลย ง่ายๆนิดเดียว <laughs> หน้าตาฉันไม่เคยเปลี่ยนเลยตลอด 30 ล้านปีมานี้ ด้วยเหตุนั้นพวกเขาจึงพากันเรียกฉันว่าซากฟอสซิลมีชีวิต ตัวฉันยาว 90 เซนติเมตร อายุ 50 ปี เขาว่ากันว่าฉันอยู่ได้ถึง100 ปีเลยทีเดียว ฉันภูมิใจกับหัวใหญ่ๆของฉันมาก แหมแต่ว่าตาของฉันเนี่ยค่อนข้างจะเล็กไปหน่อย แต่ฉันมีขาด้วยนะ ฉันอาจดูเหมือนปลาสำหรับเธอ แต่ว่าฉันไม่ใช่ปลา เวลาฉันเคลื่อนตัวในน้ำ ฉันใช้ขาทั้งสี่ของฉัน ไม่ได้ว่ายเหมือนปลา ในอดีตตอนมนุษย์เห็นเรา พวกเขาคิดว่าเราคือปลา แต่ว่าฉันก็ไม่โทษพวกเขาหรอกนะ เราไม่เหมือนปลา เราไม่สามารถอยู่ใต้น้ำได้นานนักหรอก ปลาหายใจทางเหงือก แต่ว่าฉันเนี่ยจะหมดลมหายใจอยู่แล้ว ต้องโผล่ขึ้นมาสักหน่อยนึง เขายังชั่วดีขึ้นหน่อย ฮะ นั่นแหละ แม่ <laughs> อากาศข้างบนเนี่ยมันสดชื่นดีจริงๆฉันหายใจทางจมูกได้ด้วยเธอเห็นหรือเปล่า ฉันเอาจมูกโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำทุกๆครึ่งชั่วโมง หรือว่าประมาณ1 ชั่วโมง ถ้าเธอเห็นการเจริญเติบโตของฉันแล้วก็เธอจะรู้ว่าครอบครัวฉันคือใคร ฉันนี่แหละพระเอกตัวจริง ตอนที่ฉันเล็กๆหน้าตาฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันหายใจทางเหงือกแล้วก็อยู่ในน้ำตลอดเวลา พอฉันเริ่มโตขาฉันก็ยาวขึ้นเหมือนกัน เมื่อฉันอายุ4 ขวบ ฉันเริ่มหายใจทางจมูกไม่ใช้เหงือกอีกต่อไปแล้วล่ะ นั่นทำให้ฉันสามารถใช้ชีวิตอยู่บนบกได้ มีสิ่งมีชีวิต อีก ดูอย่างพวกกบเป็นต้น พวกมันเริ่มที่ลูกอ๊อดแล้วก็อยู่ในน้ำตลอดเวลา แต่ว่าในที่สุด ขาของมันก็เริ่มงอกแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตอยู่บนบก สิ่งมีชีวิตแบบเดียวกันกับกบและฉันที่อยู่ใต้น้ำมาก่อนแล้วค่อยมาเติบโตบนบกเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยังไงเล่า เธอรู้จักหรือเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าอย่างนั้นคุณก็อยู่ครอบครัวเดียวกับกบนะสิครับ คุณถึงได้อยู่ทั้งบนบกในน้ำได้ใช่ไหมล่ะ อ๋อแน่ๆเลยแบบนี้น่ะ
ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าฉันก็ใช้เวลาส่วนใหญ่เดินในน้ำด้วยเหมือนกัน
เอ๊ะแต่ทำไมล่ะครับ คุณน่าจะอยู่บนบก แล้วทำไมไปอยู่ใต้น้ำซะอย่างนั้น
นั่นเพราะว่าฉันตัวใหญ่มากยังไงเล่า ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันยากที่จะเคลื่อนตัวบนบกได้ ว้าวว้าวว้าวฉันลื่นตกแล้ว พอฉันอยู่ในน้ำความสามารถในการลอยตัวทำให้ฉันเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระแบบนี้ไงเห็นหรือเปล่า และในน้ำฉันไม่ต้องกังวลศัตรูขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาจู่โจมฉันเหมือนกับบนบก แต่ฉันต้องบอกเธอว่าไม่ใช่ว่าการที่เราตัวใหญ่จะทำให้เราเป็นพวกเชื่องช้านะเธอเคยคิดแบบนั้นหรือเปล่า ดูสิฉันเคลื่อนตัวเร็วแค่ไหนขณะต่อสู้น่ะอาจ้า ปกติแล้วฉันก็จะเชื่องช้า แต่ถ้าถึงเวลาต้องเร็วแล้วก็ฉันสามารถทำได้ นั่นเป็นข้อได้เปรียบในการอาศัยอยู่เหมือนกับหิน ดูฉันล่าอีกครั้งนะ ฉันก็จะอำพรางตัวเป็นหินเพื่อจะหลอกล่อเหยื่อ และทันใดนั้นฉันก็จู่โจม นี่เป็นกฎสำคัญสุดของการเลียนแบบหิน เหยื่อไม่มีทางรู้ว่าหินจะอยู่ดีๆก็พรวดขึ้นมากินมันได้ และตอนนี้ นี่แน่ รู้หรือยังล่ะ เป็นยังไงไม่เลวเลยใช่ไหมะ การเลียนแบบหินนี่เองที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตอยู่ได้ยาวนาน ที่จริงแล้วฉันยังมีครอบครัวอื่นอีกที่ใช้ชื่อสลามันเดอร์เหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังทีหลังก็แล้วกันนะ
เพื่อนสัตว์โลกน่ารัก พบกับฝูงลูกเหยี่ยวจากรัง นี่คือโรงแรมในเมือง เหยี่ยวสร้างรังอยู่ที่นี่ ลูกเหยี่ยวสีเทาน่ารักจังเลย มันใช้เวลาเพียง 40 วันก็โตได้ถึงขนาดนี้ และตัวนี้ก็กำลังเรียนรู้ที่จะบิน รู้สึกว่าบินอยู่หรือยังจ๊ะ แม่เหยี่ยวบินอยู่เหนือขึ้นไป และบางทีมันอาจจะให้กำลังใจลูกของมันอยู่ก็ได้ สำเร็จแล้ว ว้าว เธอทำได้ดีมากๆเลย อย่างน้อยก็ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ โอ้ไม่นะ มันพยายามที่จะจับไฟ แต่โอ้อย่าไปตรงนั้นนะ แกจะต้องออกไปหาที่ที่ปลอดภัยกว่า และในที่สุดมันก็กลับไปหาแม่ของมันได้ อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็จงมีความสุขกับชีวิตในเมืองนะ
สลาแมนเดอร์ยักษ์ทำตัวเหมือนหิน แต่เมื่อมีเหยื่อเข้ามาเขาเข้าตะครุบอย่างรวดเร็ว เก่งจังเลย
เธอคิดว่าเขาคือหินก้อนหนึ่งเท่านั้น แต่เขากลับเคลื่อนตัวได้เร็วมากเลย
<laughs> เธอก็รู้ว่าฉันมีครอบครัวด้วยเหมือนกัน เดาได้หรือเปล่าว่าพวกเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
โอ้โห ฉันรู้แล้วล่ะ ถ้าคุณคือซาลาแมนเดอร์ยักษ์พวกเขาต้องเป็นซาลาแมนเดอร์จิ๋วแน่ๆเลย อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่ใช่ซาลามันเดอร์ยักษ์แต่เป็นซาลามันเดอร์จิ๋วอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าสมาชิกของครอบครัวนี้ตัวเล็กมากๆเลย แต่ว่าเราไม่ได้เรียกมันว่าซาลามันเดอร์จิ๋วหรอก มันอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเหมือนกับฉันนี่แหละ โดยอาศัยอยู่ในป่า เจ้าพวกนี้มีชื่อว่าโทโฮคุซาลามันเดอร์ มันโตเต็มที่ยาวได้ถึง10 เซนติเมตร เจ้าตัวนี้นี่โตเต็มที่แล้วนะ มาดูตัวเล็กแล้วก็อ่อนแอมาก ระวังระวังนกกระเต็นแดงระวังด้วยระวังด้วย ว้าวไม่น่าเลย นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อเธอตัวเล็กเกินไป ยังมีอีกกลุ่มที่ไม่อยู่ในวงญาติของฉันแต่รู้วิธีการพลางตัวเป็นหินด้วยมันเก่งมากเหมือนกันนะ นี่คือแม่น้ำในอีกภาคส่วนของญี่ปุ่น พวกมันก็คือปลาสกาปินส์ ฉันมองเห็นละแล้วเธอเห็นหรือเปล่านั่นไงอยู่ตรงกลางเลย เห็นไหมเห็นไหมดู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 มันเคลื่อนตัวแล้ว นั่นไงขยับตัวใหญ่เลย ตัวมันยาว20 เซนติเมตร มันชอบกินปลาอายุ มันจะพลางตัวเป็นหิน แล้วก็รอเวลา คอยดูให้ดีนะ ปลามาแล้ว นี่ไงมันพลางตัวไม่ยอมขยับเลย นั่นไง เยี่ยมไปเลย ดูให้ดีเป็นการอำพรางตัวได้อย่างแยบยลเจ้าปลาอายุไม่ทันได้สงสัยเลยแม้แต่น้อย มันแกล้งทำเป็นหินทำให้เหยื่อตายใจและเมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้มากพอมันก็จะจู่โจม มันทำตามกฎการพรางตัวเป็นหินได้อย่างถูกต้องแม่นยำเลยทีเดียว แต่ว่าฉันตัวใหญ่กว่าแล้วก็ยังเป็นซากฟอสซิลมีชีวิตอยู่เป็นเวลานานกว่า30 ล้านปีแล้ว ฉันคือประวัติศาสตร์จ้าที่รักหรือจะเรียกว่าเป็นสุดยอดนักเลียนแบบหินก็ได้นะ ฉันนี่แหละตัวจริงเสียงจริงละ <laughs>
โอ้โหไม่เพียงแต่เขาจะเหมือนหินมากๆเขายังเป็นฟอสซิลที่มีชีวิตอีกด้วยขอโทษด้วย
ดูเหมือนจะเชื่อเธอแล้วนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันโซล่าจะมาประกาศสุดยอดสัตว์นักเลียแบบหินประจำรายการแล้ว และผู้ชนะก็คือ ไม่ว่าคุณจะมองยังไงก็หินชัดๆ คุณสลาแมนเดอร์ยักษ์ค่ะ และนี่ก็คือการ์ดสุดยอดสัตว์โลกน่ารู้ให้คุณสลาแมนเดอร์ยักษ์ไปเลย เย้
อ๋อถ้าเป็นการแข่งเรื่องหัวแข็งเท่าหินแล้วก็ฉันคงชนะแล้ว
วันเดโลเธอรู้ไหมว่าคำว่าหัวแข็งน่ะยังหมายถึงการไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะ จริงๆใช่
อ้าวจริงเหรอเนี่ยโอ้
เอาละค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
แป๊บเดียวครับ